สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวที่เห็นอยู่นี้ก็คือวัดเขาดีสลักครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งของอำเภออู่ทอง ในจารึกเขาเขียนไว้ว่า อายุประมาณพุทธทศวรรษที่ 12 ถึง 14 นั่นก็หมายถึงหลังพุทธกาล 1,200 ปี ซึ่งมันเกิดก่อนสุโขทัย อยู่ร่วมสมัยทวารวดีเลยครับ เพื่อนเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ตรงฐานรอยพระพุทธบาทแล้วนะครับจุดที่ สูงที่สุดของวัดเขาดีสลักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอยพระพุทธบาทก่อนที่จะขึ้นโบราณสถานด้านนี้ครับทางเดินขึ้น เป็น โบราณสถานเก่าแก่ครับมีเจดีย์เก่าสมัย เก่าครับ สมัยก่อน ผมเคยมาเพียงหนึ่งแล้วครับผมเดินขึ้นเขามาทางนี้ ผมไม่รู้ไกลมากไกลพอสมควร วัดนี้มีลิงด้วยนะครับเขาห้ามให้อาหารลิงครับถ้าให้มันก็จะมาอยู่มาเฝ้า ประมาณนั้น นี่ผมจะพาไปดู นี่ครับ จะให้ดูความงาม นี่ผมสังเกตเห็นทางนี้มันก็เป็นแปลกๆตรงนี้ครับ เนี่ย หินทางสุพรรณก็แปลกอยู่เหมือนกันเนี่ยแต่หินธรรมชาติ นี่ก็เป็น มณฑปอันนี้น่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ไม่ใช่ของโบราณ ครับ วัดเขาดีสลักครับ เดี๋ยวผมจะชมรอยพระพุทธบาท สร้างด้วยหินอ่อน สวยงามครับ นักท่องเที่ยวไม่มีครับชายเดี่ยว คนเดียวนี่คือรอยพระพุทธบาทก็สร้างขึ้นมาใหม่ นี่จะให้ชมวิวเลยครับ เนี่ยวิวสวยงามมาก ก็ขับรถไปก็ลงหน้าลงหลังก็ทางโน้น น่าจะเป็นทางสัมปทานหิน อันนี้ต้นไม้สูงขึ้นมาเยอะพอสมควรในระยะ2 ปีเมื่อก่อนนี้ตรงนี้ มองเห็นหมด ต้นไม้ไม่ได้ขึ้นมาขนาดนี้ ที่นี่รักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ไม่รู้กล้องน่าจะเสียหักลงหมดแหละ มีต้นน้อยหน่า นี่ครับรอยพระพุทธบาทวัดเขาดีสลัก ก็ให้ชมบริเวณรอบๆว่าเป็นยังไง นักท่องเที่ยวไม่มีหรอครับ เงียบ เงียบปานเป่าฉากครับ อยู่คนเดียว ระฆัง ระฆังดูต้นเถาวัลย์ คงคือเขือ พลบรรหาร เพาะพลบรรหาร ให้ดูบริเวณรอบๆเขาก็ประมาณนี้ โอ้ระฆังดังก้องดีจังเลย เนี่ยทางเดินลงก็ ไปประมาณนี้ครับ นี่ทางที่ผมเดินขึ้นเมื่อก่อน เดินจนขาลากเดินขึ้นเขาไม่รู้ ว่ารถมันขึ้นมาได้ ให้ชมบริเวณรอบๆ ของวัดเขาดีสลักนะ มีเก๋งอยู่คันหนึ่งน่าจะเป็น ของเจ้าหน้าที่วัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัตินะครับ ประวัติของวัด ว่าเป็นยังไง ครับ วัดเขาดีสลักตำบลดอนคาอำเภออู่ทอง อยู่จากเมืองโบราณอู่ทองมาทางทิศตะ ตกเฉียงเหนือครับ ประมาณ 12 กิโลในอดีตมีการสำรวจพบรอยพระพุทธบาทจากหินทราย ประดิษฐานอยู่พ.ศ. 2535 ต่อมากรมศิลป์โดยนักโบราณคดีพิพิธภัณฑ์ สถานแห่งชาติที่2สุพรรณบุรีร่วมกับจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ดำเนินการบูรณะโบราณสถาน วัดเขาดีสลักต่อเนื่อง 5 ปีในปีงบประมาณ 2537 ถึง 41 โดย ก่อสร้างประดิษฐานรอยพระพุทธบาทก็แสดงว่า ตัวนี้เพิ่งสร้าง 37 ถึง 41 ครับ ลักษณะรอยพระพุทธบาทที่พบสลักหินทรายสีนวล ขนาด สลักนวล ปัจจุบันรอยพระพุทธบาทวัดเขาดีสลักยังมีข้อมูล ที่แน่ชัดเจน ส่วนหนึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยทวารวดีตอนปลายครับที่คล้ายคลึง กับ ประยุกต์ร่วมกับอยุธยาครับ ดอนคลาครับนี่เป็น อะไรนะตำบลดอนคา นี่พระหยกขาว เขากำแพงปล่องภูเขาไฟครับ มงคล108นะพระพุทธ ที่สลักหลวงพ่อใหญ่วัดดอนคาเป็นวัด โป่งพานอินนะครับ พิพิธภัณฑ์ประมงพื้นบ้าน ครับ ของตำบลดอนคาที่เที่ยวเขาครับหอวัฒนธรรมเรียนรู้ดอนคา ของที่ระลึกศูนย์จักสานบ้านดอนคาศูนย์การเรียนรู้ผ้าพื้นเมืองดอนคาศูนย์จำหน่ายผ้า ดันมือศูนย์สาหกิจชุมชน L22 องค์การบริหารส่วนตำบลดอนคาร้านอาหารพื้นบ้านริมคลองร้านอาหารพื้นบ้านบุญมีครับ เป็นที่ท่องเที่ยวของ อำเภอดอนคาครับตำบลดอนคาเขาว่างั้น ก็ออกจากนี้ เขาก็มีที่ เที่ยวเยอะคนทางดิน11ก็อยู่นั่น6 7คืออะไร7ก็คือ8ก็คือ3ก็คือ วัดดอนคา9ก็คือ12 13 5ก็เป็นที่เที่ยวของ ตำบลดอนคาครับ ก็น่าสนใจ ครับสำหรับวัดเขาดีสลัก เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นจุดไฮไลท์ก็คือตรงนี้ครับไป ชมก็เป็นโบราณสถานเก่าครับเจดีย์อายุประมาณ 1,300 ปี 1,400 ปีประมาณนั้นก่อนสมัยพระเจ้าชัยวรมันด้วยครับ ก็พุทธศตวรรษที่ 1,200 ถึง 1,400 นี่ก็ คือก่อนแน่ๆก่อนหลายร้อยปีครับ อันนี้ก็คือวัดเขาดีสลักนะครับ